การเดินทางไกลไปสู่อายตนะนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุด ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การมุ่งกำจัดอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไป จะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ซึ่งการที่จะดำเนินจิตของเราให้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะได้นั้น ต้องดำเนินไปตามเส้นทางสายกลาง ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ อันเกิดจากการทำใจหยุดใจนิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น ที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านดำเนินจิตไปสู่อายตนะนิพพาน ดังนั้น ตรงศูนย์กลางกายนี้จึงสำคัญมาก เพราะเป็นต้นทางที่จะทำให้บรรลุ มรรคผลนิพพาน ถ้าเราอยากสมปรารถนา มีความสุขที่แท้จริง ก็ให้ทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ตรงนี้ ให้ได้ตลอดเวลากันนะจ๊ะ มีพุทธพจน์ที่ปรากฏใน ขุททกนิกายคาถาธรรมบท ความว่า มนุชสสะปมัตตจาริโน ตัณหาวัฏติ มาลุวาวิยะ โสปริปละวติ หุราหุรัง พระมิจฉังวะวนัสมิงวานโร ตัณหาย่อมเจริญแก่สัตว์ผู้ประพฤติประมาท เหมือนเถาย่านทราย เจริญอยู่ในป่า บุคคลผู้ตกอยู่ในอำนาจของตัณหา ย่อมเร่ร่อนไปในภพน้อยใหญ่ เหมือนวานอนอยากได้ผลไม้ เร่ร่อนไปในป่าใหญ่ฉะนั้น ผู้ที่ประมาทในการดำเนินชีวิต ย่อมมีโอกาสพลั้งพลาด ไปทำบาปอกุศล เมื่อกุศลธรรมครอบงำ กิเลสตัณหาในตัวก็จะเพิ่มมากขึ้น เมื่อจิตใจของเราตกอยู่ในอำนาจของกิเลสแล้ว ก็จะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง ไปประพฤติผิดศีลผิดธรรม แล้วความหายนะก็จะเกิดขึ้นตามมา ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เนื้อหาของเรื่องจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในครั้งสมัยพุทธกาล มีพ่อค้ากลุ่มหนึ่ง เป็นชาวเมืองสาวัตถี ก่อนที่จะออกไปค้าขาย ได้ชักชวนกันไปทำบุญ ถวายทานกับพระบรมศาสดา พร้อมทั้งขอสมาทานศีลห้า และกราบทูลให้พระบรมศาสดาทรงทราบ ถึงการมาถวายทานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์กำลังจะออกไปค้าขาย ถ้ากลับกันมาอย่างปลอดภัยเมื่อไร ก็จะพากันมาเข้าเฝ้า และถวายทานกับพระพุทธองค์อีก วันต่อมาพวกพ่อค้าก็ได้เดินทางไปค้าขาย โดยสายเกวียนห้าร้อยเล่ม เมื่อพวกพ่อค้า เดินทางไปถึงทางทุรกันดารทางหนึ่ง เกิดหลงทางเข้าไปในป่าใหญ่ จนกระทั่งน้ำและอาหาร ที่เตรียมมาได้หมดลง เมื่อไปถึงต้นไทรต้นหนึ่งก็ปลดเกวียน แล้วเข้าไปนั่งพัก ในระหว่างทาง พวกพ่อค้าเห็นใบต้นไทรเขียวชอุ่ม จึงคิดกันว่า ข้างใต้ต้นไม้นี้ น่าจะมีน้ำ พอให้พวกเราดื่มประทังชีวิตกันได้ ตามกิ่งและใบก็น่าจะมีน้ำชุ่มอยู่ภายใน ดังนั้น พวกพ่อค้า จึงลองตัดกิ่งต้นไทรทางทิศตะวันออกดู เพราะกิ่งขาด ตอนน้ำ ได้ไหลพลั่งพลูออกมา พวกพ่อค้าพากันดื่มและอาบด้วยความปีติใจ ลำพึงว่า ลูกเทวดาสงเคราะห์เราแล้ว จากนั้นพากันตัดกิ่งต้นไทรด้านทิศใต้อีก น่าอัศจรรย์ อาหารหลากหลายชนิด มีรสชาติอร่อยอร่อยก็ได้พลั่งพลูออกมา พวกพ่อค้าต่างบริโภคกันอย่างอร่อยอร่อย เมื่อบริโภคกันจนอิ่มหนำแล้ว ก็พากันลองตัดกิ่งทางด้านทิศตะวันตกดูอีก ก็มีพวกสตรีสวยงาม พากันออกมา พวกพ่อค้าจึงได้อภิรมย์กับพวกนาง ต่อจากนั้นพวกพ่อค้า ก็พากันลองตัดกิ่งทางด้านทิศเหนือ ก็มีแก้วเจ็ดประการ หลั่งไหลออกมามากมาย พวกพ่อค้าเห็นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง จึงพากันเก็บเอาของมีค่าเหล่านั้น ใส่จนเต็มเกวียนทั้งห้าร้อยเล่ม แล้วพากันเดินทางกลับไปยังเมืองสาวัตถี ขนเอาทรัพย์เข้าไปเก็บไว้ในบ้านของตน หลังจากนั้นผู้พ่อค้าก็ได้ระลึกถึงคำพูด ที่ได้รับปากกับพระบรมศาสดาเอาไว้ วันต่อมาผู้พ่อค้า ได้พากันถือดอกไม้และของหอม เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ถวายบังคมพระพุทธองค์แล้วก็นั่งอยู่ ในที่อันเหมาะสมเพื่อฟังธรรม เมื่อฟังธรรมเสร็จก็ทูลนิมนต์ ให้พระบรมศาสดา ไปฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น พอรุ่งเช้า พวกพ่อค้าก็พากันมาถวายภัตตาหาร แล้วกราบทูลให้พระพุทธองค์ทรงทราบ ถึงการมาถวายภัตตาหารในครั้งนี้ว่า พวกข้าพระองค์ทำบุญเช้านี้ เพราะได้เคยปรารถนาเอาไว้ และเพื่ออุทิศให้กับ ลูกเทวดาที่ได้ให้ทรัพย์แก่พวกข้าพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามพวกพ่อค้าว่า พวกท่านทำบุญอุทิศให้กับเทวดาที่ไหน พวกพ่อค้ากราบทูลว่า พวกข้าพระองค์ได้ทรัพย์กันมา จากต้นไทรต้นหนึ่ง จึงทำบุญอุทิศให้กับรุกขเทวดา ที่ต้นไทรนั้น พระบรมศาสดาตรัสว่า ดีจริง พวกเธอรู้จักประมาณในการขนเอาทรัพย์ ไม่เห็นแก่ได้จนมากเกินไป แต่พวกพ่อค้าในอดีต ต้องเสียทั้งทรัพย์และชีวิต เพราะไม่รู้จักความพอดี เมื่อพวกพ่อค้าฟังพระดำรัสแล้ว ใครอยากจะรู้เรื่องราวในอดีต จึงทูลอาราธนา ให้พระบรมศาสดาตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์จึงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล พวกพ่อค้าจากเมืองต่างๆได้มาประชุมกัน ยังเมืองพาราณสี แล้วก็ตั้งพ่อค้าคนหนึ่งให้เป็นหัวหน้า ต่อมาพวกพ่อค้า ได้เดินทางไปทำการค้าขาย จนกระทั่งถึงทางทุรกันดารทางหนึ่ง น้ำและอาหารที่เตรียมกันมาได้หมดลง ขณะนั้น ได้เห็นต้นไทรต้นหนึ่ง จึงพากันเข้าไปนั่งพักเพื่อเอาแรง พวกพ่อค้าเห็นต้นไทร มีใบเขียวชอุ่ม จึงคิดกันว่า น่าจะมีน้ำไหลซึมอยู่ข้างในกิ่งไม้ แล้วก็พากันลองตัดกิ่งด้านทิศตะวันออกดู พอตัดกิ่งขาดตกลง น้ำก็ไหลออกมา พวกพ่อค้าก็พากันดื่ม และอาบด้วยความปีติยินดี แล้วก็ตัดกิ่งทางด้านทิศใต้ดูอีก กิ่งนี้ กลับมีข้าวสาลีเนื้อสุก แกงขนมถั่ว ไหลออกมามากมาย ผู้พ่อค้าก็ได้บริโภคกันอย่างอร็ดอร่อย พอลองตัดกิ่งทางด้านตะวันตกดูอีก กิ่งนี้ก็มีเหล่าสตรีสวยงาม มาบำรุงบำเรอพวกพ่อค้า ต่อจากนั้นพวกพ่อค้าก็พากันตัดกิ่ง ทางด้านทิศเหนืออีก กิ่งไม้นี้มีแก้วมุกดา แก้วไพฑูรย์ เงินทองเครื่องประดับและผ้าคำพล ไหลออกมามากมาย จึงต่างพากันขนใส่เกวียน แต่แล้วพวกพ่อค้ากลุ่มนี้ก็ยังไม่พอใจ อยากจะได้มากยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก แล้วก็คิดกันว่า น่าจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้อีกในต้นไทร จึงพากันตัดโค่นต้นไทรเสีย เมื่อพระโพธิสัตว์หัวหน้าพ่อค้า เห็นพวกพ่อค้า กำลังจะตัดโค่นต้นไทรจึงพูดห้ามขึ้นว่า พวกท่านก็ได้สิ่งของมีค่ามากมายแล้ว ก็น่าจะพอกันได้แล้วจะไปตัดโค่นต้นไทรอีกทำไม พวกพ่อค้าถูกความโลภครอบจิตใจ จึงไม่ยอมเชื่อฟังคำทัดทาน ของพระโพธิสัตว์แต่อย่างใด ลำดับนั้น พญานาคที่อยู่ใต้ต้นไทร เห็นพวกพ่อค้ากำลังจะตัดโค่นต้นไทร เพราะความละโมบจัด จึงสั่งพวกนาคบริวาร ให้แปลงร่างเป็นทหาร แบ่งออกเป็นกลุ่มๆมีทหารหุ้มเกราะ ทหารยิงธนู และทหารถือโล่และดาบ พร้อมกับสั่งฆ่าพวกพ่อค้าให้ตายทั้งหมด ยกเว้นไว้แต่หัวหน้าพ่อค้าคนเดียว พวกนาคบริวารก็ได้ทำตามคำสั่ง บรรดาพวกพ่อค้าโลภมากทั้งหลาย ได้เสียชีวิตทั้งหมด เว้นแต่พระโพธิสัตว์ แล้วพวกนาคก็ได้ช่วยกันขนสิ่งของ มีค่ามากมาย บรรทุกใส่เกวียนทั้งห้าร้อยเล่ม นำพ่อค้าพระโพธิสัตว์กลับไปยังเมืองพาราณสี แล้วก็มอบทรัพย์สิ่งของทั้งหมดให้กับพระโพธิสัตว์ จากนั้นพวกนาคก็ลากลับ มายังนาคพิภพของตนตามเดิม เราจะเห็นได้ว่า ความโลภเป็นเหตุนำมาซึ่งความหายนะ ของเราถ้าไม่รู้จักประมาณเสียแล้ว จิตใจก็จะตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอาสวะ จะถูกกิเลสชักนำไปสู่ความเสื่อม ความไม่รู้จักพอ จะทำให้เกิดการแสวงหา เรื่อยไปไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้น เราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ ต้องรู้จักประมาณในการแสวงหา ที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แล้วชีวิตเราจะมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และสิ่งที่สำคัญคือ เราต้องหมั่นแสวงบุญ และแสวงหาพระรัตนตรัย ภายในตัวกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดู